ทุ่นแล้วเจอทุ่นแล้วทุ่นอยู่โน่น ขาวๆเนี่ย
เดี๋ยวดูนะครับว่า ผลงานเราจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็เป็นชาวประมงมืออาชีพเลยนะครับ <laughs> มีพี่โสนะครับพี่เจนุชนะครับ ดูซิว่าวันนี้โชคจะเป็นของเราหรือเปล่านะครับ นี่เจอทุ่นแล้วนะครับ
เออแต่ว่าตอนนี้อากาศมี
อ่า
ฝนมีฝน
ฝนโปรยปลายเล็กน้อย
มีฝนตก
เออมีฝนลง
ใช
ปรอยๆ
เล็กน้อยนะครับ อาจจะมีละอองสะเก็ดฝน
่
<laughs> ละอองฝน พอได้เป็นเขาเรียกอะไร บรรยากาศใช่ไหม
เออมันอีกหนึ่งบรรยากาศ
แล้วก็จะอ่าพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าๆนะครับนี่กำลังสวยมากเลยนะครับ
อ่า
อ่า
แม่มาขยับมาด้านหลังนี่
มาด้านนี้นะ
ฝีมือโดย
บัง
ปังลิมประมงชั้นเยี่ยมทำได้ทุกอาชีพนะ นะครับนอกจากประมงแล้วก็จะขับเรือด้วย อ่า มาดูกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ตอนนี้กำลังดึงอวนแล้ว
สาวสาว
กำลังลุ้นอยู่
เริ่มดึงอวนแล้ว
ตัวแรกเป็นหอย
อ่าชิ้นแรกเจอหอย
หอยครับหอย
หอยสังอะ
ชิ้นแรกเจอหอยเลยครับ
หอยหนาม
พระสังเลยพระสังหรือเปล่า
เออหอยพระสังเลย
สวยนะหอยนี่สวยเหมือนกันนะ
อ่า ตัวแรกมาแล้วครับ ปูม้า
อ่า ตัวแรกผลงานตัวแรกเรามาแล้วครับโอ้โห
ตัวที่สองก็ตาม
ลุ้นตัวผู้
นะครับ
ตามติดติดกัน
ตัวเมียตัวผู้ตัวเมีย
ตามติดติดๆมาเลยนะครับสดๆ
ตัวผู้ครับตัวผู้
เอาได้ตัวผู้
เลย โอ้โห
สอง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 
บอกแล้วนะครับ นี่ฝีมือเราจริง ๆ นะครับ เนี่ย
ทีวีใคร
อ่าฝีมือฝีมือบังนะครับ
ตัวที่สามครับตามมาแล้วครับ
โอ้โหตัวที่สามมาแล้วครับ
สามดิ้นเร็วๆเลย
เนี่ยขนาดเพิ่งดึงนะครับ เนี่ย วันเนี้ยคาดว่าน่าจะได้สักประมาณยี่สิบโล ได้ไหมบัง
เอาปลากระเบนครับปลากระเบน
โอ้กระเบนก็ด้วย โอ้โหนะครับ มีกระเบนด้วยออกสดๆเลยเนี่ย โอ้โห
ย่างเลยย่างเลย
ย่างเลยย่างเลยกระเบนย่างเลย
ไปปูตะเกิลเอากุ้งมังกรครับกุ้งมังกร
โอ้โห โอ้โห ดูครับดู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 โอ้โหกุ้งมังกรด้วย สดสดๆรุ่นนี้รุ่นนี้ขมไหมบัง
ฮะ
เนื้อขมไหมรุ่นนี้
เออนี่นี่ก็เริ่มเริ่มจะขมแล้วครับ
เริ่มเริ่มจะขมแล้วใช่ไหม
อ่าครับครับ
ให้ให้ให้อธิบายด้วยว่าความขมคืออะไร
โอ้โห คือระดับตัวสองสามตัวโลนี่ มันจะเริ่มคมแล้วครับ
อ่าปลาปักเป้าครับปักเป้าครับ
ปักเป้าด้วย โอ้โห ดูครับดูปักเป้า
ตัวสักสี่ห้าขีดนี่ก็คือมันจะเริ่มขมครับ ขมนี่ก็คือว่าราคาหลายบาท
อ่าเพราะเพราะว่า ราคามันแพงครับ
ใช่ใช่
อ่า โลสามพัน <laughs> เนื้อมันจะเริ่มขมแล้วครับ เราจะกินได้สักตัวประมาณขีดใช่ไหม
ใช่ขีดสองขีดนี่กินได้เนื้อกำลังหวานดีเลย
ตัวขีดสองขีด
อ่า
โอ้โหไม่แล้วครับ โอ้ ผมว่าวันเนี้ยได้อีกแล้วโอ้โหตัวใหญ่เลยครับเนี่ย
ดีขึ้นกว่านี้เว้ย
ผมว่าวันนี้นะไม่ได้ไม่ต่ำกว่ายี่สิบโลวะเนี่ยขนาดแค่ดึงอวนนั่นนี่ยังไม่ถึงสิบเม็ดเลยเนี่ย
ติดติดดีเราคนรุ่ง
โอ้ยนะครับ สุดยอดเลยฝีมือพวกเรา นะครับ
ตัวต่อไปมันคือ
ตัวต่อไปคือ
ปูเสฉวน
ปูเสฉวน โอ้โหมีทุกประเภทนะครับ วันนี้
โอ้กั้งครับกั้ง
กั้งก็มีครับโอ้โหวันนี้ได้กินกั้งด้วยโอ้โหวันนี้ได้กินกั้งได้กินกั้ง
กั้งครับมีกั้งกระดาน
เอ๊ะครบทุกรสชาติจริง ๆ เลยวันนี้เนี่ย
ย้อน
มีทุกประเภทเลยเนี่ย
เป็นแบบนี้แต่เวลาถ่ายต้องถ่ายลงไปแบบสอง
อืม สุดยอดเลยครับ วันนี้เราได้หลายประเภทตัวแล้วนี่ มีทั้งกุ้งกั้งกุ้งมังกร
ตัวต่อไป
มีตัวต่อไปคือ
ปลาลิ้นหมา
ปลาลิ้นหมา
กั้งกระดานอีกหนึ่งครับสองนะครับ
กั้งก็ได้ด้วยโอ้โหย
ตัวนี้ตัวที่สอง
ปลาลิ้นหมากินได้ไหมบัง
ได้ครับ
อ่า
ปลาลิ้นสุนัข
ปลาลิ้นสุนัขครับ
โอ้โห
โอ้ วันนี้ได้เยอะว่ะ ครบทุกประเภทเลยนี่
ตัวต่อไปปูม้าครับ
ตัวต่อไปก็ปูอีกแล้วครับ โอ้โหย
ตัวต่อไปปลากระเบนครับ
สัง
ตัวต่อไปก็
ปลากระเบน
มีปลากระเบน
กระเบ
เบนดอกครับ
นโอ้โห
กั้ง
สดๆเลยครับนี่
มีปูเสฉวน
เห็นไหมครับ
มีปลาลิ้นหมา
อ่า เดี๋ยวเราดูตอนต่อไปนะครับแค่นี้ก่อน.